สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好，就嚟新年啦，ใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ เราจะมาทำขนมหลี่นโก้จ้ะ ภาษากวางตุ้งเรียกว่าหลี่นโก้นะคะ หรือว่าขนมเข่งนั่นเอง ขนมเข่งนี้จะไม่มีไส้อะไรนะคะ ขนมเข่งเราจะใส่อ่าใส่หน้าก็จะเป็นอ่าพุทราจีนนะคะ แช่น้ำไว้นะคะ พุทราจีนเรียกว่า紅棗㗎，紅棗啊浸咗水佢啊。浸咗水佢，我哋整嗰啲誒啊，今今次就整呢個普通㗎嚇，冇餡嘅嚇。 <coughs> ทีนี้เราจะมาทำอ่าไม่มีไส้นะคะ โอเคนะคะ เราจะทำก็มีอ่าน้ำตาลน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงนี่ก็หงนี่ก็วองทองกันฮะซ่าทองวองทองกันฮะอันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายอ่าน้ำตาลทรายแดงนะคะ โอเคนะคะ เราจะมาทำอะไรอันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าเอาแป้งข้าวเหนียวนะคะ เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะเรียกว่าหล่อไหมฝันเนี่ยอ่ะ整年糕啊，大家 <coughs> 就嚟新年啦，整年糕啊，大家。整落去，我個盤咧就係整咁細嘅啫，咁細盤嘅啫，我就用咗好少嘅啫，大概兩碗仔到啦。用啲粉大概兩碗仔，ก็จะใช้แป้งประมาณสักสองถ้วยตวงเท่านั้นนะคะสองถ้วยตวงเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะกะประมาณนะคะสองถ้วยตวงนะคะ อันนี้หนึ่งถ้วยแล้วสองถ้วยประมาณนี้นะคะสองถ้วยประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณสองถ้วยนะคะ โอเคนะคะ呢個大概兩碗仔㗎，兩碗仔㗎。咁啊，由得佢先嚇，我哋煮嗰啲誒糖先，煮糖水先。เราจะมาต้มน้ำตาลก่อนนะคะ ต้มน้ำตาลทรายแดงก่อนนะคะเราจะมาต้มน้ำหวานก่อนจ้ะ โอเคสองถ้วย เปิดไฟก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลแดงเข้าไป หล่อที่วองทองเลยละ我下次就整有啲餡俾大家睇下，今次就誒整呢個普通啊，落啲糖落去，大概誒兩碗到啦，ใส่ประมาณสองถ้วยนะคะโอเค係咁多，大概兩碗，攪一攪佢。
當啲滾咗之後，糖滾咗之後咧，啲糖溶咗之後就放落落去呢個誒呢個粉落去啊，就放呢個粉落去。โอเคนะคะ คนให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ น้ำตาลทรายแดงจ้ะ ชิมดูได้นะคะ อืม มีรสหวาน ทิมแก นี่จงให้ทิมกะฮะ 落兩碗咧就啱啱甜嘅，啱啱好噶啦。如果大家唔中意咁甜嘅話咧，可以落一碗就得噶啦。ถ้าใครไม่ชอบหวานหวานมากนะ สามารถใส่แค่ถ้วยถ้วยเดียวก็พอนะคะ ไม่ต้องหวานมากนะคะ เดี๋ยวเราเวลาเราเอามาทอดนะเอามาชุบไข่ ก็มาจิ้นตัวที่เฮาแล้วจะย้ำที่ใกล้ตาลแล้วจะหมูกำถิ่มละ อ่า我就偏中意甜食甜啲嘅，因為我個女中意食甜㗎，เพราะว่าลูกสาวเป็นคนชอบกินหวานนะคะ ก็จะใส่หวานนิดหน่อยนะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ รอให้น้ำตาลละลายหมดก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยจ้ะ ใส่แค่น้ำตาลอย่างเดียว 整年糕啊，大家，好快就新年啦，整年糕，整得佢滾先，落唔晒可以，可能就落唔晒噶，อาจจะใส่น้ำน้ำตาลเนี่ยอาจจะใส่ไม่หมดนะคะ เพราะว่าอ่าใช้น้อยนะคะ น้ำตาลใส่จะทำแค่อ่านิดเดียวนะคะ จะทำแค่นิดเดียวนะคะ กล่องอันนี้นิดเดียวนะคะ ก็โอเคประมาณนี้นะคะ อาจจะใส่น้ำตาลไม่หมดนะคะ โอเคนะคะ เก็บไว้ได้นะคะ โอเคนะคะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้จ้ะ 啲糖水可能就落唔晒噶，就 keep 翻佢噶，唔好抌啊！即係喺雪櫃噶，留翻下次整，或者你整湯圓都得嘅，เอาไว้ทำอ่าขนมบัวลอยก็ได้นะคะ น้ำตาลเราใส่ไม่หมดนะคะ โอเคนะคะ ชิมได้จ้ะ อืม หวานพอดีละ น้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันจะไม่มีรสหวานมากนะคะ มันจะออกรสหวานปลาแรมปลาแรมจ้ะ โอเค รอให้ละลายก่อน อันนี้ภาษากวางตุ้งเรียกว่าหลีนโก้ กวางตุ้งว่าจะกิวจะหลีนโก้อ่ะ เจงหลีนโก้ 跟住整咗之後咧，就攞去蒸嘅，大家蒸大概四十五分鐘。เราผสมผสมกับแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะไปนึ่งประมาณสักสี่สิบห้านาทีนะคะ โอเคเริ่มเดือดแล้วจ้ะเริ่มเดือดแล้วพักให้เย็นก่อนสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ก็มาท่านตรงจอที่เห่าสินะ โอเคห้อยชี้ขวัญนะ โอเค โอเคขวัญเจ้าจี้เห่าแล้วจะเซ็กฟอท่านตรงเคยจันสินะ โอเคจะหลังจากเราทำเราทำน้ำตาลน้ำเชื่อมแล้วนะคะทีนี้เราจะมี สำหรับที่นึ่งนะคะนี่ตัวผุนใจอ่ะนี่ก็แสจีอ่ะแสจีปุ้ยแสจีอ่ะผุนนะฮะเอาเดี๋ยววิโซก็ที่ สุกเยาเหรอเฮ้ยเราจะทาน้ำมันร้อนลงไปนะน้ำมันนี่ทำทำร้อนก่อนนะคะทำให้ร้อนนะเอาไว้พักให้เย็นก่อนนะคะเราจะทาน้ำมันลงไปในถาดจ้ะ ก็มาโซที่เยาเหรอเฮ้ยอ่ะ โซที่เยาเหรอเฮ้ยแก โซที่เยาเหรอเฮ้ยอ่ะ一陣就攞去蒸㗎，掃啲油佢啊，ทาไว้กันนะคะทาไว้พักไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพักไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมาผสมแป้งจ้ะ ก็แม่จันเอาเลย อ่าเข้าก็ที่ฝันนะจะจันสิ้นเดี๋ยวจุนเถากินเดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้ะ มาจ้าหลังจากน้ำเชื่อมของเราก็อุ่นได้ที่แล้วนะคะโอเคนะคะไม่ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะคะแล้วก็คลีแป้งออกนะคะเหลือไว้สำหรับตรงกลางนะคะเราจะใส่แป้งเข้าเออเราจะใส่น้ำเชื่อมเข้าไปจ้ะก็มาฟองที่เอ่อ ที่ทองอ๋อได้เจ๋งก็ที่ทองเหรอเฮ้ยอ่ะฟองเหรอเฮ้ยหมานม่านกาวอ่ะ หมานม่านกาวเคยอ่ะ หมูไทยเฮ้หมูไทยกิดอ่ะ ไม่เหนียวจนเกินไปและก็จะไม่เละจนเกินไปนะคะ ถ้าเหลวเกินไปก็สามารถใส่แป้งได้จ้ะ โอเค 我要搞一搞佢，呢度差唔多噶啦吓，差唔多噶啦，OK นะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ที่ตีไข่นะคะ ที่ตีแป้งนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ นะไม่เหนียวจนเกินไป ไม่เละจนเกินไปประมาณนี้โอเคแล้วนะคะ เนี่ยประมาณนี้โอเคนะคะ 大概係咁上下就 OK 噶啦，大家搞一搞佢。คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ประมาณนี้แล้วก็โอเคแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ เราจะใส่พิมพ์นะคะ เราจะใส่พิมพ์ลงไปนะคะ ก็มาฟองให้กับผุนที่ตัวอะไรชาเจ้าเหยาเราเอ่อทาน้ำมันลงไปแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปนะคะ โอเคนะคะ ใส่ลงไป เราจะไปนึ่งจ้ะ จะไปนึ่งแล้วนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ใส่อ่าพุทราจีนเข้าไปหล่อที่หงโจ๋หล่อเฮยล่ะ ฟองที่หงโจ๋หล่อเฮยอ่ะ ฟองที่หงโจ๋หล่อเฮยแกงร้อยเจ้งอ่ะ โอเค 我哋準備蒸啦，蒸大概四十五分鐘左右就 OK 噶啦，大家。เดี๋ยวมาดูวิธีการนึ่งกันเลยจ้ะ มาจ้าเริ่มเดือดแล้วนะคะ โอเค เจ้าควันละเจ้าควันละอีกาอยู่ก็ฟองเราเฮ้ยแล้วจะเจ้ง大概五十分鐘左右啊，啲水未滾噶吓，啲水未滾透噶吓。ตอนนี้เราจะใส่ลงไปก็ได้นะคะ เราจะเราจะนึ่งประมาณห้าสิบนาทีนะคะ เพราะว่าน้ำยังไม่เดือด เราจะใส่ตอนนี้ลงไปเลยนะคะ โอเคนะคะ ใส่ตอนนี้ลงไปเลย โอเค 而家放落去咧就蒸五十分鐘啊。如果水滾咧就蒸四十五分鐘就 OK 噶啦。ถ้าน้ำเดือดนะคะ ถ้าน้ำเดือดแล้ว เราจะใส่ลงไปนึ่งประมาณสี่สิบห้านาที ทีนี้น้ำกำลังเริ่มจะเดือดแล้วเนี่ย เราใส่ลงไปเนี่ยนึ่งประมาณสี่สิบห้าอ่าห้าสิบนาทีนะคะ โอเคนะคะ โอเคอย่าต้องเคยแจ้งละตายกะ นึ่งนึ่งนึ่งต่อไปประมาณห้าสิบนาทีจ้า มาจ้าเวลาผ่านไปแล้วห้าสิบนาทีนะคะโอเคเราจะมายกออก โอเค過咗五十分鐘㗎啦。โอเคโอเค睇下點 โอเคโอเค嚇 โอเค有啲水啊，倒咗佢嚇，啲水ก็จะมีน้ำนะคะจะเทออกนะคะ โอเค倒啲水啦，攤凍佢啊，咁啊就會掃啲油佢啊，咁啊掃啲油佢啦。เราจะมาทาน้ำมันนะคะ ทาน้ำมันโอเค掃啲油佢啊，掃啲油。โอเค係咁上下啦，โอเค掃一掃佢啫。ทาน้ำมันแล้วนะคะ ทีนี้ก็พักให้เย็น พักให้เย็น咁啊，搽咗油之後咧，就倒啊倒咗佢啊，倒咗啲水佢蒸熟咗嗰啲水，咁啊倒一倒啲水佢啊，有啲水，咁啊蒸完啦，而家就攤凍佢，攤凍咗之後咧，就大家就啊可以擠雪櫃啦，可以擠到誒好耐嘅嚇，可以擠咗成個禮拜啊。ก็จะพักให้เย็นก่อนนะคะ ก็มาแช่ตู้เย็นนะพักให้เย็นก่อนแล้วมาแช่ตู้เย็น สามารถอ่าแช่ตู้เย็นไว้หลายเป็นอาทิตย์นะคะ เป็นอาทิตย์นะคะ เวลาจะกินก็ตัดเป็นชิ้นๆ ตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปทาเอาไปอ่าทากับอ่าไข่นะคะ แล้วเอาไปทอดนะคะ โอเคนะคะก็มา攤凍佢之後咧就擠雪櫃㗎嚇。如果食之後咧就要切一塊塊，切一塊塊細細塊㗎嚇，染一斬啲特雞蛋，咁啊攞去煎一煎佢就 O K 㗎啦，大家。好啦，好啦，好靚啊，大家，好啦，再見啦，拜啦，จ้า，拜拜จ้า。